ผมมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหอพักไปให้เพื่อนๆฟังก็หลากหลายเรื่องราวนะครับแต่เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศครับประเทศที่ผมพูดถึงนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นเรเรียกได้ว่าเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญหรือว่าเรื่องผีนี่เกิดได้ทุกที่บนโลกจริงๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองตั้งใจฟังเรื่องราวเรื่องนี้ดูนะครับพยายามนึกภาพตามบรรยากาศที่ผมเล่า และเพื่อนๆจะพบว่าเรื่องราวเรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้เรื่องอื่นเลยละครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกําลังใจให้ผมหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณต้งครับคุณต้งเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบ20ปีที่แล้วย้อนไปในตอนนั้นตัวของคุณต้งเพิ่งเรียนจบใหม่ๆครับ และได้รับโอกาสไปฝึกงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นโดยสถานที่ที่ได้ไปฝึกงานนั้นเป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ในนิคมขนาดใหญ่ในเมืองฟุกุโอกะครับกำหนดการในการทำงานนั้นคุณโตนจะต้องไปฝึกงาน3มครั้งด้วยกันครั้งละประมาณ6เดือนซึ่งโดยความที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่ทางโรงงานเองก็ได้มีสวัสดิการจัดหาหอพักไว้ให้พนักงานอีกด้วยนะครับหอพักแห่งนี้ไม่ใช่พนักงานทั่วไปจะอยู่ได้ เป็นหอพักสำหรับพนักงานที่เดินทางมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะซึ่งหอพักแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโรงงานเลยครับคุณต้งในตอนนั้นก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับที่พักมากมายสักเท่าไหร่รู้เพียงแต่ว่าทางโรงงานมีการจัดหาไว้ให้เพียงเท่านั้นซึ่งก่อนที่จะเดินทางไปทางพี่ๆที่ทำงานก็ได้มีการเลี้ยงส่งกันด้วยนะครับซึ่งในระหว่างที่กำลังกินเลี้ยงสังสรรค์กันอยู่นั้นอยู่ดีๆก็มีพี่คนหนึ่ง ได้มาเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้คุณต้องฟังครับพี่คนนั้นก็คือพี่ผู้จัดการพี่เขาบอกว่าตัวเขาเองเคยไปฝึกง,งานที่นี่มาก่อนแล้วพี่เขาได้เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้ฟังเรื่องหนึ่งครับคือพี่เขาบอกว่าพี่เขาเนี่ยโดนผีลอกมาเขาได้เล่าให้ฟังว่าที่หอพักแห่งนี้พี่ผู้จัดการได้เข้าพักที่ห้องหมายเลขหนึ่งครับโดยช่วงเวลาที่พี่เขาเข้าไปฝึกง,งานเป็นช่วงปลายฤดูร้อนก่อนที่จะเข้าฤดูฝน ลักษณะของเตียงห้องหมายเลขหนึ่งนั้นจะเป็นเตียงสองชั้นจํานวน2เตียงครับแบ่งเป็นทางด้านซ้ายและทางด้านขวาสามารถนอนได้4คนด้วยกันแต่ในตอนนั้นห้องหมายเลขหนึ่งพักกันแค่เพียง3คนเท่านั้นพี่ผู้จัดการจะนอนอยู่ที่เตียงชั้นบนครับพี่เขาจําได้ดีว่าคืนนั้นเป็นคืนที่ร้อนมากๆโดยความที่นอนอยู่ที่เตียงชั้นบนแอร์ที่เปิดอยู่ในห้องมันมาไม่ถึงเตียงนี้ครับพี่เขาก็ได้แต่นอนพลิกไปพลิกมานอนยังไงก็นอนไม่หลับ พราะว่ารู้สึกร้อนมากๆสุดท้ายก็เลยตัดสินใจลงมาปูผ้านอนที่พื้นช่องว่างตรงทางเดินแต่พอลงมานอนจริงๆแล้วนอนไปรอนมาก็เริ่มรู้สึกหนาวแปลกๆครับเขาเองก็เลยลืมตามองไปรอบๆห้องแต่ทุกอย่างในตอนนั้นก็เป็นปกติเขาคิดว่าเขาน่าจะคิดไปเองครับก็เลยตัดสินใจพลิกตัวนอนตะแคงแต่หลังจากที่พลิกตัวพี่เขาก็ต้องขนลุก เพราะที่ใต้เตียงมีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงวัยกลางคนกำลังมองจ้องมาที่ตัวเขาครับซึ่งโดยความที่พื้นใต้เตียงค่อนข้างจะแคบมากๆมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครสามารถไปแอบนอนอยู่ตรงนั้นได้โดยความตกใจพี่ผู้จัดจาก,การก็รีพลิกตัวนอนงายแต่กลับกลายเป็นว่าใบหน้าของผู้หญิงกลางคนคนนั้นก็ยังโคงตามมาลอยขนานจ้องหน้าเขาอยู่เหมือนเดิม เมื่อเจอแบบนั้นพี่เขาก็อยู่ไม่ได้ครับก็เลยรีบลุกกระโดดขึ้นไปนอนกับเพื่อนบนเตียงทันทีทุกคนตกใจมากรีบลุกขึ้นมาเปิดไฟวุ่นวายกันพอสมควรเลยครับคุณตงเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกขนลุกอยู่เหมือนกันนะครับแต่เมื่อมองอีกมุมนึงตัวเขาเองก็ได้แต่คิดว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องลับน้องหรือเปล่ามีการพูดบิ้วเพื่อให้รู้สึกกลัวกันไปคุณต้งก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อสักเท่าไหร่ครับ จนเมื่อตัวเขาเองเดินทางไปถึงคุณโต้งก็ได้พบว่าหอพักพนักง,งานแห่งนี้เป็นอย่างที่รุ่นพี่บอกจริงๆตัวโรงงานรวมถึงตัวหอพักเองตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลผู้คนพอสมควรอยู่ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งนาหอพักเองเป็นอาคารรูปตัวยูครับที่มีทางเข้าอยู่ตรงกลางหลังจากที่เดินเข้ามาก็ได้เจอกับห้องพักที่เรียงรายอยู่ตรงหน้าเป็นรูปตัวยูจำนวน12ห้องด้วยกัน มีบันไดาทางขึ้นทั้งซ้ายและขวาและเป็นห้องน้ํารวมโดยคุณต้งกับเพื่อนๆได้พักอยู่ห้องเบอร์6นะครับซึ่งตอนที่เข้าไปอยู่นั้นเป็นช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมพอดีครั้งแรกที่เข้าไปถึงคุณต้งก็ได้เจอเรื่องราวแปลก,ปกในตอนที่เขาเข้าไปที่เทนนิ่งเซ็นเตอร์คุณต้งก็ได้ไปเข้าห้องน้ําครับซึ่งระหว่างที่ยืนทําทุร้ายอยู่หน้าโถปัสสาวะนั้นตัวเขาเองยืนอยู่ที่โถที่หแต่ในจังหวะนั้นเองอยู่ดีๆ โถที่5ก็ได้มีการกดน้ําขึ้นมาเองครับแต่ความรู้สึกของเขาในตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับคิดว่าอาจจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เองมันทํางานผิดปกติก็เป็นได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายแต่ครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแปลกๆที่ได้พบเจอตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปเหยียบที่นี่ซึ่งหลังจากที่เข้าไปอยู่ได้เพียงไม่กี่วันก็มีทีมงานจากเมืองไทยทีมอื่นตามเข้าไปสบทบครับแต่ทีมที่เข้าไปใหม่จะอยู่กันแค่เพียงสองอาทิตย์เท่านั้น แตกต่างจากทีมของคุณโต้งกับเพื่อนอีกสองคนที่จะต้องอยู่กันที่นี่ทั้งหมด6เดือนด้วยกันซึ่งทีมงานที่เพิ่งมาใหม่ก็ได้มีล่ามมาด้วยนะครับล่ามคนนี้เป็นพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งพี่คนนี้ได้เข้าไปพักที่ห้องพักเบอร์หนึ่งในคืนนั้นก็ได้มีการเลี้ยงต้อนรับรวมถึงเลี้ยงสังสรรค์กันจนถึงเวลาเที่ยงคืนเลยครับแล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปนอนจนเช้าวันต่อมาพี่ล่ามผู้หญิงก็ได้มาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนในช่วงเวลาประมาณตีสองพี่เขาเดินออกจากห้องมาเพื่อมาเข้าห้องน้ําครับแต่ในจังหวะที่กําลังเดินเลี้ยวไปยังห้องน้ําสายตาก็ได้เห็นอะไรบางอย่างสิ่งที่เห็นนั้นอยู่ด้านหลังประตูหนีไฟที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลครับพี่เขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งชุดขาวผมยาวเธอยือนอยู่ที่ด้านนอกภาพที่เห็นคือผมของเธอปิวสยายไปตามสายลมผู้หญิงคนนั้นเธอยืนนิ่ง สายตายืนมองจ้องไปที่อะไรสักอย่างที่อยู่ด้านนอกไม่ได้ยืนหันหน้ามาทางพี่เขาซึ่งเมื่อคิดถึงหลักความเป็นจริงแล้วมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมีใครสักคนไปยืนอยู่ที่ด้านนอกในช่วงเวลาที่อากาศหนาวติดลบแบบนั้นนั่นคือเรื่องราวที่พี่เขาเจอครับคุณโต้งบอกว่าบรรยากาศในตอนนั้นมันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับเหตุผลก็เพราะว่ามีพนักงานที่มาฝึกงานจํานวนหลายคนด้วยกัน ทำให้ทุกคนในตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรกันมากมายแต่ในช่วงเวลากลางคืนถ้ามีใครสักคนอยากจะออกมาเข้าห้องน้ําทุกคนก็ต้องจับคู่กันครับพากันเดินออกมาด้วยกันไม่มีใครกล้าเดินออกมาคนเดียวเวลาก็ผ่านไปจนพนักงานกลุ่มนั้นอยู่ครบสองสัปดาห์ก็พากันเดินทางกลับไม่นานก็มีพนักงานชุดใหม่เข้ามาแต่ว่าในารอบนี้ไม่ใช่คนไทยครับเป็นพนักงานจากประเทศฟ,ฟิลิปปินส์มาแทน ซึ่งคืนแรกที่ทั้งหมดนั้นมาถึงเหมือนว่าทุกคนจะดื่มกันลงมาจากบนเครื่องแล้วครับพอมาถึงก็ได้มีการเดินไล่เคาะทุกห้องตั้งแต่ห้องเบอร์หนึ่งจนถึงห้องเบอร์12คือเคาะทุกห้องรวมถึงห้องที่ไม่มีคนอยู่ด้วยนะครับคืนนั้นก็ผ่านไปจนเช้าวันต่อมาพนักงานคนหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาด้วยหน้าตาที่คล้ำเป็นหมีแพนด้าคุณต้งก็เลยเข้าไปถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเมาค้างเหรอ แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้ทุกคนต้องขนลุกไปตามๆกันเพราะว่าผู้ชายคนนั้นได้บอกว่าตัวเขาเองโดนผีหลอกครับเขาเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่เขานอนอยู่อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทะลุป,ประตูเข้ามาผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงวัยกลางคนเธอเดินมาหยุดยืนอยู่ที่กลางห้องแล้วก็เริ่มอ้าปากพูดอะไรบางอย่างออกมาแต่ความน่ากลัวก็คือ เมื่อเธออาปาก็เริ่มมีน้ำไหลออกมาครับทําให้การเปล่งเสียงของเธอนั้นฟังไม่ชัดเจนเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงลักษณะเหมือนคนกําลังจมน้ําที่พยายามจะพูดอะไรสักอย่างเมื่อคุณต้งได้ฟังแบบนั้นความรู้สึกของเขาในตอนแรกคิดว่าเพื่อนคนนี้น่าจะโม้ครับพยายามแต่งเรื่องให้พวกเรากลัวหรือเปล่าน่าจะพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละแต่หลังจากที่เวลาผ่านไปเพื่อนคนนี้ก็ได้บอกกับทุกคนครับ ว่าเขาโดนผีผู้หญิงคนนั้นหลอกทุกคืนวันพฤระเรหัสจนตัวเขาเองเนี่ยเริ่มที่จะทนไม่ได้แล้วเขาก็เลยนําเรื่องนี้ไปบอกกับคนที่บริษัทครับบอกว่าเขาต้องการจะย้ายห้องเพราะว่าเขาถูกผีหลอกซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่าบทสรุปมันน่าจะเป็นยังไงใช่ไหมครับใช่ครับไม่มีคนที่บริษัทคนไหนเชื่อเขาเลยทางบริษัทได้บอกกับพนักง,งานคนนี้มาว่าไม่ให้ย้ายห้องครับ บอกว่าถ้าเกิดผีมันจะหลอกคุณคุณย้ายไปห้องไหนเขาก็ตามไปหลอกคุณอยู่ดีแหละคำตอบจากทางบริษัททําให้เพื่อนคนนี้รู้สึกเครียดเป็นอย่างมากเพื่อนก็เลยตัดสินใจหาทางออกโดยการที่ทุกคืนวันพฤหัสเพื่อนพนักงานฟิลิปปินทั้งหมดก็จะมาอยู่รวมกันในห้องนี้ห้องเดียวเลยครับทําการปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็นอนรวมกันอยู่ในนั้นแต่หลังจากที่ทําแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้พบเจอกับผีผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดแต่ความรุนแรงและก็ระยะเวลาที่ผู้หญิงคนนี้โผล่มาในห้องมันก็จะลดน้อยลงไปครับที่เจอน้อยที่สุดก็คือเธอยื่นหัวผ่านประตูเข้ามาเธอหันซ้ายหันขวาหลังจากนั้นก็ดึงหัวกลับไปฟังมาถึงตรงนี้ก็ดูน่ากลัวเลยใช่ไหมครับแต่คุณต้งบอกว่าความน่ากลัวมันจะเริ่มต้นหลังจากที่ทีมงานจากฟิลิปปินเดินทางกลับไปนี่แหละครับ เพราะว่าหลังจากนั้นกลับกลายเป็นว่าทั้งหอพักเองก็จะเหลือแค่คุณโต้งกับเพื่อนอีกสองคนคือมีการทั้งตึกอยู่เพียงแค่3มคนเท่านั้นครับบรรยากาศในยามค่ำคืนแทบไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันน่ากลัวสุดๆครับแต่สิ่งแปลกๆที่คุณโต้งเจอกับตัวส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในห้องน้ำเวลาที่เข้าไปยืนทำธุระอ,อยู่เพียงคนเดียวเขาก็มักจะได้เจอว่าโถปัสสาวะผู้ชายมีการกดน้ำเองซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับ คุณโต้งก็มองว่ามันเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์มากกว่าแต่ที่พีคไปมากกว่านั้นคือบางครั้งในช่วงเวลากลางดึกคุณโต้งก็มักจะเจอว่าชักโครกที่อยู่ในห้องน้ำมันจะกดลงเองครับที่มันน่ากลัวก็เพราะว่าชักโครกในยุคสมัยนั้นยังไม่เป็นระบบเซ,เซ็นเซอร์เหมือนในยุคสมัยนี้ครับยังเป็นการกดมือซึ่งเมื่อคุณโต้งเดินเข้าไปดูก็พบว่ามีการกดน้ำลงจริงๆครับเป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้ อีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวและก็คุณโต้งกับเพื่อนๆได้พบเจอกันทุกคนก็คือระหว่างที่กําลังนั่งใช้ห้องน้ําอยู่นั้นก็มักจะได้ยินเสียงคนใส่รองเท้าสลิปเปอร์ค่อยๆเดินผ่านหน้าห้องน้ําไปครับคุณโต้งเองเคยเจอกับตัวครั้งหนึ่งคือระหว่างที่เขากําลังนั่งเข้าห้องน้ําอยู่นั้นก็มีเสียงสลิปเปอร์เดินดังขึ้นแต่ด้วยความที่ตึกแห่งนี้อยู่ด้วยกันเพียงแค่สคนคุณโต้งก็เลยตะโกนถามออกไปครับวันนั้นใช่เพื่อนหรือเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมามีเพียงแค่เสียงเท้าเดินเพียงเท่านั้นด้วยความสงสัยหลังจากที่ทำธุระเสร็จคุณโต้งก็เดินกลับเข้ามาที่ห้องพร้อมกับถามเพื่อนว่าเมื่อกี้มีใครไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าแต่เพื่อนก็ตอบกลับมานะครับว่าเพื่อนทั้งสองคนยังอยู่ในห้องไม่ได้มีใครออกไปไหนซึ่งครั้งนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่คุณโต้งกับเพื่อนอีกคนหนึ่งกาลังเล่นปิงปองอยู่ที่ชั้นล่างของตึกอยู่ดีๆเพื่อนก็วิ่งหน้าตาแตกตื่นลงมาจากห้องน้ําครับพร้อมกับบอกกับทั้งสองคนว่าเมื่อกี้ตอนที่เข้าห้องน้ําอยู่เขาได้ยินเสียงคนใส่สลิปเปอร์เหมือนกันครับแต่เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงการเดินนะครับแต่เป็นเสียงวิ่งซึ่งหลังจากที่เจอแบบนั้นบ่อยๆเข้าทั้งสามคนก็เลยพูดคุยกันครับคุยกันว่าต่อไปนี้ถ้ามีใครเจอเรื่องราวแบบนี้อีก ก็ให้ก้มมองลอดใต้ประตูเพื่อดูว่าเสียงนั้นมันคือเสียงของอะไรกันแน่และเรื่องราวเรื่องนั้นก็เกิดขึ้นกับเพื่อนคนหนึ่งจริงๆระหว่างที่เพื่อนกําลังเข้าห้องน้ําอยู่เสียงนั้นมันก็ดังขึ้นมาครับเพื่อนก็เลยตัดสินใจก้มตัวลงไปมองลอดใต้ประตูแต่ภาพที่เห็นก็ทําให้เพื่อนต้องขนลุกไปทั้งตัวเพราะสิ่งที่เห็นคือด้านนอกว่างเปล่าไม่มีใครเดินอยู่ในห้องน้ําสิ่งที่น่ากลัวก็คือเพื่อน ยังคงได้ยินเสียงสลิปเปอร์นั้นเดินดังอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เจอนั้นทําให้เพื่อสติแตกเลยครับรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ําโดยที่ยังไม่ได้ล้างก้นด้วยซ้ําเรียกได้ว่าถ้ามีใครสักคนไปเข้าห้องน้ําเพียงคนเดียวในช่วงเวลากลางดึกยังไงก็ต้องเจออย่างแน่นอนครับทุกคนก็เลยพูดคุยและก็ตกลงกันว่าจะทําธุระในห้องน้ํากันให้เสร็จตั้งแต่ช่วงหัวค่าครับและจะไม่มีใครเข้าห้องน้ําหลังจากนั้นแต่ถ้ามันเกิดเหตุจําเป็นขึ้นมาจริง ทั้งหมดก็จะยกขยงกันไปเข้าห้องน้ําด้วยกันครับจะไม่มีใครไปคนเดียวอย่างแน่นอนเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่คุณโต้งได้เจอกับตัวก็คือมีอยู่วันหนึ่งครับในวันนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า,วาคุณโต้งก็ยืนคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ที่ระเบียงหน้าห้องซึ่งจุดที่ยืนอยู่นั้นจะตรงกับประตูทางเข้าที่ชั้นล่างพอดีครับในระหว่างที่ยืนพูดคุยอยู่นั้นอยู่ดีๆประตูหลักบานนั้นก็ค่อยๆสไลด์เปิดเอง ด้วยความที่เป็นประตูแบบเซนเซอร์คุณต้องคิดว่าตัวเซนเซอร์เองอาจจะไปเจอกับสัตว์บางอย่างครับเช่นจิงจกหรือไม่ก็มาแรงตัวเล็กๆประตูมันก็เลยเปิดขึ้นมาเองตัวเขาเองก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็ยืนคุยโทรศัพท์ต่อไปจนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่ดีๆประตูบานนี้มันก็ทำงานแบบผิดปกติครั้งมันค่อยๆเปิดออกแล้วมันก็ค่อยๆปิดเข้าหากันแต่ในจังหวะที่ปิด มันไม่ได้ปิดแบบเ,าเบาๆสิครับมันกระแทกเข้าหากันดังปักและที่น่ากลัวคือมันไม่ใช่แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวด้วยนะครับประตูบานนั้นเปิดออกอีกครั้งแล้วก็กระแทกเข้ามาปัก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 เปิดปิดเปิดปิด,ปดกระแทกแบบนั้นประมาณสี่ถึงห้ารอบเมื่อเห็นแบบนั้นคุณต้งก็ไม่อยู่แล้วครับคุณตงตกใจถึงขนาดโทรศัพท์หลุดออกจากมือและก็ร่วงลงไปที่ชั้นล่าง จนโทรศัพท์เครื่องนั้นพังไปเลยนะครับหลังจากนั้นคุณโต้งก็มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นฟังและด้วยความสงสัยทุกคนที่เป็นวิศวกรก็เลยตัดสินใจนําคอมพิวเตอร์มาตรวจสอบการทํางานดูครับว่ามันทํางานผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็ได้พบว่าการทํางานของประตูทุกอย่างเป็นปกติครับแล้วสิ่งที่ได้เจอในคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ พอได้เจอเรื่องราวแปลกๆอยู่บ่อยๆคุณต้งก็ตัดสินใจนำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปเล่าให้คนญี่ปุ่นที่อยู่ในโรงงานฟังซึ่งหลายๆคนก็ไม่เชื่อนะครับจนได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดจาก,การที่อาวุโสที่สุดในโรงงานก็ว่าได้เขาได้เล่าให้คุณต้งฟังว่าพื้นที่ของโรงงานรวมถึงหอพักที่อยู่ในปัจจุบันนั้นในสมัยก่อนเคยเป็นสุสานร,รวมถึงสถานพยาบาลในสมัยสงครามโรคมาก่อนครับ ข้อมูลตรงนี้เลยทําให้คุณต้งพอที่จะประติดประต่อเรื่องราวได้ว่าสิ่งที่เขาเจอทั้งหมดนั้นน่าจะเกิดมาจากตัวพื้นที่ที่มันเคยมีประวัติมาก่อนเรื่องราวทั้งหมดที่คุณต้งหยิบยกมาเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องราวรวบรวมมาจาก3ครั้งที่คุณต้งได้มีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวหลอนๆจากการไปฝึกงานที่โรงงานแห่งนี้ครับซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่คุณต้งก็เชื่อว่า ที่หอพักพนักงานแห่งนี้ต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อมีใครคนไหนได้มีโอกาสเข้าไปพักแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกับเรื่องราวหลอนๆแน่นอนครับและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้น่ากลัวพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเพื่อนๆมีความจําเป็นต้องเข้าไปอยู่หอพักที่หนึ่งและเวลาการเข้าห้องน้ําในช่วงกลางดึกเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสได้พบเจอกับอะไรบางอย่างแค่คิดก็น่าตื่นเต้นและน่าขนลุกแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆละครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กดซับสไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องในกลิกช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ